สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Gypsy By Jairerng นะคะ ก็กลับมาพบกับแม่หมอใจเริงอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องของการทำนายดวงชะตาโดยทั่วไปโดยไพ่ยิปซีเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปความรักของชาวราศีธนูนะคะ ราศีธนูก็ได้แก่ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะ ซึ่งโดยการนับราศีของแม่หมอเนี่ยจะอ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ หรือตามหลักการเรียงตัวของดวงดาวบนท้องฟ้าเนาะ ทีนี้ถ้าใคร อยากจะนับโดยยึดหลักลัคนาก็ได้นะคะ ถ้ามีลัคนาสถิตอยู่ใน ราศีธนูนะคะ ก็มาฟังได้เนาะ หรือใครจะยึดหลักแบบสากลก็ได้ ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าตรงอันนี้ไม่ว่ากันนะคะ ความรักนะคะของชาวราศีธนูธาตุไฟ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ จะเป็นยังไงกันบ้างทั้งสามสถานะนะคะ คนที่เป็นคนโสด คนที่มีคนคุยแล้ว แล้วก็คนที่เป็นแฟนกันแล้วเนาะ ขอดูตัวตนของชาวราศีธนูในเดือนกันยายนหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ขอดูไพ่ใบแรกค่ะ แปดดาบค่ะ ทำไมเป็นแปดดาบล่ะคะ ราศีธนู Queen of Swords ค่ะ Knight of Wands ค่ะ Knight of Pentacles ค่ะ Page of Cups ค่ะ อะไรกันเนาะ เดี๋ยวหมอขอเก็บไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ แปดดาบค่ะ อ่ะ หกดาบนะคะ พูดผิดขอโทษ Page of Swords ค่ะ สองไม้นะคะ The Sun ค่ะ สี่เหรียญค่ะ อีกสองใบสุดท้ายนะ ราศีธนูนะคะ ขอขยับขึ้นไปหน่อยนะ หกเหรียญนะคะ และ สามดาบ โอเคชาวราศีธนู คนที่ไม่ว่าคุณจะโสดมานานแล้วหรือว่าคุณเพิ่งจะโสดก็ตามนะ เอ่อ โดยพลังงานโดย โดยมากเลยของชาวราศีธนู นะคะที่แม่หมอจับพลังงานได้ตอนนี้ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ว่าคุณจะเพิ่งโสด หรือคนจะโสดมานานแล้วก็ตามแต่มันมีรอยแผลเก่า รอยแผลอยู่ในหัวใจอันนี้คือโดยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวราศีธนูนะที่เข้ามาฟังตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ฟังแล้วไม่ตรงแสดงว่าอันนี้ไม่ใช่พลังงานของคุณเนาะ โดยหน้าไพ่นะคะใครบางคนคือ ยังเก็บเรื่องราวเดิมๆเก่าๆเอาไว้อะ คุณ พยายามจะไปต่อให้ได้นะกับตัวเอง คุณไม่ได้ ถามว่าคุณมองหาโอกาสใหม่ไหมมันไม่เชิงว่ามองหานะแม่หมอมองดูว่าคุณมีกำแพงที่ค่อนข้างสูง คุณยังปิดกั้นตัวเองอยู่กับเรื่องราวเดิมๆเก่าๆอยู่ เนาะด้วยความที่ว่ามันมีสามดาบขึ้นมามีแปดดาบแล้วก็มีหกดาบนะคะ คุณพยายามที่จะพาตัวเองออกจากตรงนี้ให้ได้เพราะว่า มัน สิ่งที่คุณแสดงออกภายนอกอ่ะ คุณพยายามที่จะให้ตัวเองเข้มแข็งแต่ว่าในใจแล้วคุณก็รู้ว่าตัวเองเป็นยังไง แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคุณจะพยายามเริ่มต้นใหม่กับตัวเองในทุกๆวัน คุณจะให้โอกาสตัวเองได้พบเจอและได้ทำสิ่งใหม่ๆถ้าก่อนหน้านี้ที่คุณคุยกับใครมา คือคุณอะปิดกั้นตัวเองใช่ไหม เอ่อแต่ว่าในอนาคตอันใกล้ ซึ่งอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้แต่ในอนาคตอันใกล้ต่อไปอะ คุณจะสามารถ move ตัวเองออกไปเพื่อเจอสิ่งใหม่ได้ แต่ว่ารอยแผลหรือความรู้สึกนั้นอะมันจะอยู่กับคุณตลอดไปอะอืม เหมือนเรามีใครใหม่ไปแล้วหรือเราเปิดใจคุยกับคนอื่นคนใหม่แต่คนนี้ก็ยังจะอยู่ในใจของคุณอยู่ตลอดอะไรแบบนี้แต่แม่หมอมองว่ามันต้องใช้เวลานะ มองว่ามันต้องใช้เวลาแต่ถามว่าถึงตัวคุณเองจะพยายาม move ออกจากคนคนนั้นซึ่งในตอนนี้คุณยังทำไม่ได้นะคุณกักขังตัวเองเอาไว้อะคุณ เป็นแปดดาบคุณยังอยู่กับความทรงจำเก่าๆคุณยังอยู่กับคำพูดเก่าๆความรู้สึกเดิมๆที่คุณเคยมีกับเขาความประทับใจเดิมที่เขาเคยทำไว้ให้ หรือแม้กระทั่งว่าตอนนี้นะ ถ้าเขาเข้ามาพูดคุยเข้ามาขอความช่วยเหลืออะไรจากคุณโดยเฉพาะเรื่องของเงิน หรือเรื่องของคำปรึกษาใดๆก็แล้วแต่ คุณก็ยังหวังดีกับเขาเสมอ คุณยังให้คำปรึกษากับเขาเสมอ ถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาจะปรึกษาคุณ หรือสิ่งที่เขาต้องการจากคุณนั้น มันจะทำร้ายตัวคุณเองก็ตาม แม่หมออยากให้คุณลองพยายาม ลุกขึ้นมาสู้เพื่อตัวเองเหมือนอย่างที่ใจคุณคิดนะ ใจคุณคิดและคุณพยายามที่จะทำคุณพยายามที่จะ ต่อสู้เพื่อความรู้สึกของตัวเองบ้างไม่ใช่คุณจะยอมให้เขาอยู่ตลอดอะไรแบบนี้เนาะชาวธนู จริงๆแล้วอ่ะสำหรับคุณมีไพ่ The Sun ขึ้นมาและมีไพ่สองไม้ แม่อย่างที่แม่หมอบอกว่าในอนาคตอันใกล้คุณจะมองหาสิ่งใหม่เพื่อให้ตัวเองออกไปจากตรงนี้ให้ได้เพราะว่าคุณรู้สึกเจ็บคุณรู้สึกอึดอัดเหลือเกินนะ คุณอยากจะไปออกไปจากตรงเนี้ย แต่ อาจจะเป็นไปได้ว่าเรามีความเป็นคนที่ introvert ด้วยไหม เราเป็นคนที่ มีพื้นที่ในตัวเองสูงคุณเป็นคนที่มีกำแพงสูงอยู่แล้วโดยปกติ นะ เป็นคนที่ค่อนข้างพูดน้อยเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บงำอยู่กับตัวเองทุกอย่างอะไรแบบนี้ มันก็เลยคนที่เขาอยากเข้าหาคุณน่ะเขาก็ทำได้แค่มองอะนะ ทำได้แค่มองเพราะว่าคุณก็ยังไม่ได้ให้โอกาสใคร อืม อย่างที่แม่หมอบอกหรือบางคนคุณอาจยังรักษาระยะห่างโดยการเป็นเพื่อนไปก่อนคุณอาจจะ ปฏิเสธเขาว่าเรา ถ้าบางคนมาขอเปิดเผยความสัมพันธ์กับคุณว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณได้ไหมอยากคบคุณได้ไหมแบบนี้ คุณอ่ะก็จะพูดตรงๆไปว่ายังนะตอนนี้เรายังมีแผลในใจอยู่เราเป็นเพื่อนกันไปก่อนเนี่ยคุณจะพูดประมาณนี้นะ สำหรับคนที่เป็นคนโสดและเพิ่งโสดมานะคะซึ่งพลังงานจะเป็นแบบนี้ค่อนข้างชัด อืมแต่ว่าถ้าใครที่ไม่เคยคบใครมาเลยเนี่ย เอ่อเหมือนคุณเป็นคนกลัวความรักนะคุณเป็นคนที่กลัวความรักคุณเป็นคนที่ ในใจคุณคิดอย่างแต่คุณแสดงออกอีกอย่างหนึ่งคุณพยายามเข้มแข็งทั้งๆที่ในใจคุณอ่อนแอ อืม ใครที่เข้าถึงคุณน่ะค่อนข้างยากใครที่จะเข้าหาคุณและเข้าถึงคุณเข้าใจคุณในทุกอย่างรู้จักคุณในทุกอย่างเนี่ยยากมาก เพราะว่าคุณเป็นคนพูดน้อยและคุณไม่ค่อยเปิดเผยตัวเอง เวลาที่อยู่สังคมภายนอกอ่ะคุณก็จะทำให้คนอื่นมองเห็นว่าจริงๆเอ่อคุณก็เป็นคนปกติธรรมดานี่แหละ แต่ พอคุณมาอยู่ในตัวโลกโลกของตัวเองอะตัวตนของคุณคือคุณไม่อยาก คอนแทคกับใครเลยคุณอยากอยู่คนเดียวเงียบๆอยู่โลกของตัวเองอยู่กับความทรงจำที่มันเจ็บๆอะไรแบบนี้ หรืออยู่กับความกลัวของตัวเอง คุณเป็นคนที่มีกำแพงค่อนข้างสูงนะ เพราะฉะนั้นใครที่จะมาจีบชาวราศีธนูนี่ค่อนข้างยากถึงยากมากเลยนะ นะคะ ตัวคุณเองก็ยังปิดกั้นตัวเองเอาไว้เต็มที่เลย แต่ถามว่ามีคนเข้าหาไหม มีนะ คนรอบตัวคุณก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่า ยากที่คุณจะให้โอกาสใครเนาะ น่าจะเป็นเพื่อนกันไปก่อนเนาะ ชาวคนโสดนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่เป็นคนคุย แม่หมอให้ระวังคนที่มีคนคุยมากกว่าสองคนขึ้นไปนะ เพราะเท่าที่มองดูมีทั้งคนเก่านะ มีทั้งคนเก่าที่ยังวนเวียนกลับมาพูดคุยกับคุณ เหมือนกับ บางคนน่ะ มันจะออกแนวเหมือน friend with benefit อะ คุณนึกออกไหมคะ เออเหมือนบางมุมก็มาให้ความสำคัญกันเหมือนเป็นแฟนอะ อืม คือมันเป็นมันเป็นศัพท์ใหม่ๆเนาะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบใหม่ๆที่เกิดขึ้นมา friend with benefit คือ บางครั้งเหมือนเป็นแฟนกันอะแต่จริงๆแล้วอะอยู่ในสถานะแค่เพื่อนไง แล้วก็ ไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง ไม่ได้ปิดกั้นอีกฝ่ายหนึ่งว่าไม่ให้ไปคบกับใครอะไรแบบเนี้ย แต่ทีเนี้ยคุณระวังเผลอตัวเผลอใจตัวเองนะ ด้วยความที่ว่าเป็น friend with benefit แล้ว คุณกลับ ขังใจตัวเองเอาไว้กับเขาอะไรแบบเนี้ย ในในทั้งทั้งที่ตกลงกันครั้งแรกแล้วมันไม่ใช่แบบนี้ อืม อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ เนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ยนะ อาจจะถึงถึงถึงจุดที่แบบว่าเพื่อนอาจจะบอกว่าเออโอเค เราพบเจอใครคนหนึ่งแล้วนะเขา เขาดีกับเราเขาโอเคอะในความรู้สึกของเราเราอยากจะให้ ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนที่มันเป็นแบบแบบแบบเพื่อนอะเออความแบบ จะแฟนก็ไม่ใช่จะเพื่อนก็ไม่เชิงอะไรแบบนี้ที่เป็นเพื่อนกันอะอาจจะยุติลงตรงเนี้ยแต่ว่าคุณอะเอาใจลงไปเล่นไง มันก็เลยกลายเป็นตัวเราที่เจ็บทีเนี้ยจะกลายเป็นว่า เราอะเสียใจแต่เราก็แสดงออกให้เขาเห็นว่าเออโอเคเราโอเคอะไรแบบเนี้ยแล้วคุณก็พยายามคุยกับคนโน้นทีคนนี้ทีเพื่อให้ตัวเองลืมเขาแต่ว่าอันที่จริงแล้วอะเราก็ทำยากอยู่ อืมแต่เราอะก็พยายามเข้มแข็ง แล้วเหมือนกับว่าจะกันตัวเองออกจากทุกคนด้วยนะเพราะว่าเหมือนเราให้ใจเขาไปแล้วอะ แต่เขาก็คือเขาก็โอเคไงเขาก็ไปกับคนอื่นได้เขาก็ ก็คือเฟื่อนไงอะไรประมาณนี้นะคะอืม หรือถ้าใครที่มีคนคุยมากกว่า สองถึงสาม คนขึ้นไปนะ มองดูว่าคุณเองไม่ได้ให้ความสำคัญกับใครเป็นพิเศษเลยเพราะว่าตัวคุณค่อนข้างมีกำแพงที่สูงแล้วก็ อย่างที่แม่หมอบอกเลยว่าคุณอาจจะให้แค่ในสถานะเพื่อนเท่าๆกันไปหมด คุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับใครโดยเฉพาะเจาะจง นะหรือใจหนึ่งเราอาจจะรู้สึกว่าเรายังไม่เจอคนที่เขาใช่ที่สุดสำหรับคุณหรือบางคนมีสเปคในใจแบบแบบคนเก่าอะไรแบบเนี้ยที่มันอาจจะมีใครบางคนที่ฝังใจคุณอยู่แล้วคนที่อยู่ปัจจุบันในตอนเนี้ยมันไม่มีใครที่มาแทนที่เขาตรงนั้นได้อะคุณพยายามมองหาคนที่จะมาเป็นให้ได้เหมือนคนเก่าของคุณอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันยากนะ ซึ่งมันยากมันเป็นไปไม่ได้ และมองดูเหมือนว่า เอ่อคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่แต่ว่าใจเราอะมัน มันปฏิเสธการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลยอะมีความย้อนแย้งในตัวเองอะนะ ค่อนข้างห่วงความรู้สึกตัวเองค่อนข้างห่วงพื้นที่ตัวเองอะไรแบบเนี้ยนะนะคะ ก็ทีนี้ถ้าถามว่าเป็นคนคุยคุณจะชัดเจนกับใครไหมก็ยังไม่นะยังไม่นะคะคุณยังไม่ได้ให้หัวใจหรือว่าไม่ได้ให้ความรู้สึก ที่จริงจังกับใครเลยสักคน คุณคุณรักตัวเองคุณเลือกที่จะรักตัวเองหรือทำเพื่อความรู้สึกของตัวเองแต่ คุณก็ไม่ได้ทำร้ายใครนะ คุณให้การพูดคุยหรือ อ่ามีความ ติดต่อสื่อสารหรือคอนเน็กกับทุกคนนั่นแหละแต่ว่าคุณยังไม่ได้ให้ใจใคร ลงไปทั้งหมดอะไรแบบเนี้ยคุณยัง จดจำเรื่องเก่าๆอยู่อะไรเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้สำหรับคนที่เป็นแฟนกันนะ คนที่เป็นแฟนกันบางครั้ง เหมือนตัวเราหรือตัวเขาอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่ กักขังคุณอะเหมือนคุณเป็นนกน้อยในกรงทองอะ เป็นนกน้อยในกรงทองแต่ แต่เขาอะจะไปไหนก็ได้จะทำอะไรก็ได้ มันอาจจะเป็นเหมือนกับว่ารักมากรักมากห่วงมากไม่ไม่อยากให้คุณไปไหนแล้วก็ เหมือนชอบใช้คำพูดที่แรงๆตลอดหรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะ อาจจะเป็นตัวเราที่กักขังเขาเอาไว้และชอบใช้คำพูดแรงๆไม่ให้เขาไปที่ไหนไม่ให้เขาไปที่อื่นไม่ให้เขาไปเที่ยวไม่ให้เขามีโลกส่วนตัวอะไรแบบเนี้ย เออแต่แม่หมอมองดูพลังงานแล้วน่าจะเป็นตัวเราอะที่ถูกกักขังอะ ไม่ว่าจะสังคมเพื่อนสังคมอะไรทุกคนที่อยู่รายรอบตัวคุณน่ะที่เขามองเข้ามา เอ่อเหมือนเขาเองอาจจะอยากมีเพื่อนหรือมีใครที่อยากจะเข้าหาคุณแบบว่าเฮ้ยไปเที่ยวไหม นู่นนี่นั่นไหมอะไรแบบเนี้ยแต่ด้วยความที่ ในในความสัมพันธ์ของคุณน่ะแฟนคุณน่ะได้ออกกฎเหล็กกับคุณไว้แล้วอะคุณห้ามไปเที่ยวกับเพื่อนนะ หรือถ้าคุณไป คุณห้ามไปเกินเวลานี้นะอะไรแบบเนี้ย ถ้าคุณอยากจะเที่ยวคุณต้องรอไปกับฉันเท่านั้นคุณต้องรอไปกับผมเท่านั้นหรืออะไรแบบเนี้ย ซึ่งในใจของคุณเองแล้วคุณพยายามอยากจะต่อต้านใช่คุณอยากต่อต้านแต่คุณไม่กล้า เออ แม่หมอมองมองว่าการที่เราจะเป็นคนรักกันหรือเป็นคู่ชีวิตกันเนี่ยมัน มันน่าจะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะมันน่าจะต้องมีความเท่าเทียมกันอะ มันมันไม่ใช่ว่าจะต้องมาทำประชดกันว่าเธอทำได้ฉันก็ทำได้หรือว่าอะไรแบบนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแต่หมายถึงว่า อะไรที่เป็นความสุขของเขา ที่ มันไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนและ มันไม่ได้มีผลต่อความสัมพันธ์ของเรา เราก็ ควรจะ มีช่องว่างเวลาระหว่างกันบ้างอะ อันนี้มันเหมือนเกิดความอึดอัดในความสัมพันธ์มากๆเลยอะมันเหมือนเป็นการที่แบบ ถูกจี้เกินไปถูกบังคับมากเกินไปถูกให้แบบว่า ให้อยู่ในพื้นที่ให้อยู่ในความรู้สึกถ้าไม่ใช่ถูกกดดันในเรื่องของพื้นที่หรือการโดนกักบริเวณหรืออะไรเนี้ยก็จะเป็นการถูกกดดันทางด้านความรู้สึกอะไรแบบเนี้ย หรือบางคนนะ อาจจะอยู่ในจุดที่ว่าคุณ ได้อยู่กับคนที่ เอ่อเรา ไม่ไม่ไม่ได้รักขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ยแต่โดยสถานการณ์อ่ะมันมันบังคับให้คุณต้องมาแต่งงานหรือมาใช้ชีวิตอยู่กับคนคนนี้ นึกออกไหมแต่ว่าคนที่เรารักหรือว่าคนที่เราชอบอ่ะ เขาไม่ได้ถูกให้เลือกมาอยู่ตรงเนี้ยมันน่าจะต้องมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณและเขาไม่สามารถจะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันได้ แล้วก็เลยจำเป็นต้องเลือกคนคนนี้และคุณก็รู้สึกว่า หรือว่าเราเลือกผิดนะ อืมมันอาจจะมีกรณีแบบนี้นะคะแต่มันเกิดความอึดอัดขึ้นในความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ เออ ทีนี้แม่หมอขอดูไพ่สรุปของชาวราศีธนูหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงกัน หรือบางคู่ถ้ามีความรักให้ซึ่งกันและกันแต่ เหมือนพวกคุณอยู่ใกล้กันมากเกินไปในความรู้สึกมันเลยรู้สึกอึดอัดแล้วก็ เกิดความเบื่อหน่ายอะอยากจะไปเที่ยวบ้างอยากจะไป ให้ห่างๆกันบ้างอะอยู่ติดตัวติดกันตลอดมันเบื่อมันเหนื่อยหรือว่าถูกบังคับให้อยู่แต่ในตรงตรงที่เดิมตลอดไม่ได้ไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ย นะคะ ทีนี้ถ้าสำหรับคนที่อยากจะมีลูกนะ เอ่อแม่หมอมองว่าคุณมีโอกาสนะคะแต่ ขอให้ความสัมพันธ์ระหว่างพวกคุณความรู้สึกระหว่างพวกคุณมันดีขึ้นกว่านี้ก่อนนะเนาะ ไพ่สรุปมี The Empress นะคะแล้วก็เก้าถ้วยนะ สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะใครที่ ไม่เคยพบเจอความรักมาเลยถ้าคนกลัวความรักอะแม่หมอมองดูว่าคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่แต่งงานช้านะ แต่งงานช้าหรือบางคนจะออกแนว สันโดษไปเลยอะ หรือบางคนอะไม่อยากแต่งงานก็ได้นะไม่อยากแต่งงาน คุณ อ่ะคนโสดบางคนคุณเป็นคนติดแม่คุณเป็นคน ติดการอยู่คนเดียวคุณเป็นคน introvert คุณเป็นคนสันโดษคุณเป็นคนที่ คิดว่าคุยกับใครคนอื่นแล้วเขาไม่เข้าใจในตัวที่เป็นที่คุณเป็นอ่ะอันนี้สำหรับคนที่ไม่เคยมีความรักและกลัวความรักนะคุณจะออกแนวนั้น แต่ว่าถ้าใครที่คุณเพิ่งเจ็บจากใครสักคนมา คุณเอง คุณเองครั้งเนี้ยเขายังเป็นที่หนึ่งในใจคุณอยู่เลยนะแต่ว่าการที่คุณจะมองหาใครสักคนหนึ่งตอนนี้คุณอยากได้คนที่เขาเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณอะไรแบบเนี้ยแต่คุณจะใช้เวลานานมากเลยกว่าที่คุณจะยอมเปิดใจให้ใครคนนั้นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันยังเป็นไพ่แปดถ้วยมันเป็นการที่เลิกราหย่าร้างกันมาโดยที่ทั้งๆที่ยังมีความรักให้กับเขาอย่างเต็มล้นหัวใจเขายังเป็น The Empress สำหรับคุณเสมออะไรแบบ คือถ้าเป็นไปได้ถ้าจะกลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งคุณก็ยังยินยอมพร้อมใจที่จะให้เขามาเหยียบย่ำที่เดิมอ่ะมันดีไหมอ่ะ อืม ก็พิจารณานะชาวธนูนะคะหรือถ้าคุณถ้าเขาไม่ได้คิดจะกลับมาหาคุณบางคนอาจจะมีความคิดเหมือนกับว่าอยากบวชตลอดชีวิตอะไรแบบนี้หรือคุณอยากจะ เอ่อ ไปอยู่ในที่ที่มันเงียบๆอ่ะไม่มีใครอยู่ในโลกของคุณคนเดียวเงียบๆเออแต่ใจนึงก็อยากออกไปจากความรู้สึกที่มันแย่ๆนี้นะคะแต่ในอนาคตอ่ะคุณจะออกไปจากตรงนี้ได้แน่นอนแต่มันต้องใช้เวลาเนาะ เรื่องราวบางอย่างมันต้องใช้เวลานะคะอย่างที่แม่หมอบอกเนาะ ทีนี้เหมือนไพ่ก็แนะนำว่าคุณก็ไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาบ้างก็ได้นะคุณอย่าไปจดจำแต่เรื่องราวเก่าๆที่มันทำให้เราไม่สบายใจนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นคนคุยอะถ้าคุณรู้สึกว่าอึดอัดอะมัน เอ่อ ถ้าคนที่มีคนคุยหลายคนเนาะ คุณยังไม่ได้ให้ความ ชัดเจนกับใครเลยคุณจะยังอยู่กับตัวของคุณเองคนเดียวและคุณจะปล่อยให้ทุกอย่างไปอย่างช้าๆเป็นไปอย่างช้าๆคุณยังไม่ได้ให้ใครสักสักคนหนึ่ง ที่จะเป็นคนพิเศษของคุณคนหนึ่งคนเดียวอะไม่ เออ เนาะก็ยังมองว่าเป็น The Empress คือคุณจะปล่อยให้มันไปอย่างช้าๆอย่างเนิบๆคุณไม่ได้เร่งรีบอะไรเลย และคุณก็ กำแพงคุณสูงความสันโดษของคุณมีสูงมีเยอะอะไรแบบนี้ เออแล้วถ้าบางคนนะถ้ายังลืมคนเก่าไม่ได้อะไรเงี้ยคุณก็จะเอามาเปรียบเทียบอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วมองดูเหมือนว่าทุกคนที่เข้ามาตอนนี้ไม่ผ่านมาตรฐานของคุณสักคนนึง เทียบความรู้สึกเดิมกับคนเก่าที่ยังฝังใจคุณอยู่เทียบไม่ติดสักคนนึงอะไรเงี้ย เออแต่ว่าถ้าคุณจะไปวัดมาตรฐานแบบนั้นมันก็ค่อนข้างยากนะคะกำแพงสูงมากแล้วก็ยังไม่ได้เปิดใจให้ใครเพราะฉะนั้นความชัดเจนยังไม่มีนะสำหรับคนคุยนะคะ และคนที่เป็นแฟนกันแม่หมอมองดูว่าถ้าคุณรู้สึกอึดอัดถ้าคุณรู้สึกมันไม่โอเคตรงนี้นะ เอ่อมันอาจต้องใช้เวลานะมันอาจจะเป็นจะต้องอาจจะต้องได้แยกกันอะ ได้อยู่แยกกันแยกย้ายกันไปเติบโต หรือ เอ่อในความอึดอัดของคุณน่ะ ถ้ามันเป็นความรักที่ไม่ได้เกิด ถ้ามันเป็นชีวิตคู่ที่ไม่ได้เกิดจากความรักตั้งแต่แรกอย่างที่แม่หมอบอก แต่ในอนาคตข้างหน้ามันมีโอกาสที่คุณกับเขาจะพัฒนาความรู้สึกต่อกันนะ เออในที่สุดก็อาจจะรักกันได้แต่มันต้องใช้เวลาหน่อย เขาจำเป็นต้องเข้าใจในสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณหรือคุณจำเป็นต้องเข้าใจในสิ่งที่เป็นตัวตนของเขาจริงๆมันถึงจะไปต่อกันได้ เออมันถึงจะผ่านพ้นความอึดอัดนี้ไปได้นะคะแต่ว่าถ้ามีอะไรถ้ามีอะไรในใจของคุณรู้สึกอึดอัดจริงๆลองพูดกับเขาลองดูนะลองลองพูดตรงๆนะคะ แม่หมอมองดูว่าเขาก็เป็นคนที่ยอมรับฟังคนหนึ่งนะถ้าในตอนที่เขาใจเย็นหรือถ้าเป็นเรื่องที่เขาน่าจะให้คุณได้อะ อืมก็ลองดูแล้วกันนะคะ สำหรับคนที่อยากเป็นคุณแม่นะมีโอกาสนะคะแต่ว่า ถ้าความสัมพันธ์ของพวกคุณยังไม่คืบหน้ามองดูว่ามันอาจจะเป็นการตั้งครรภ์ที่ อาจจะทำให้จิตใจของเราอ่ะมันมันมันซึมเศร้าลงไปอะค่ะมันน่าจะไม่พร้อมต่อการมีน้องอะเนาะ โอเค อันนี้ก็ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงความรักของชาวราศีธนูทั้งสามสถานะนะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูมากๆเลยนะคะ ถ้าพลังงานของคุณตรง ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะ มีคำแนะนำไหนดีๆในการทำนายไพ่ชุดนี้ขอให้คุณนำไปใช้ ให้เกิดประโยชน์จริงๆอันนี้แม่หมอจะเป็นความยินดีมากเลยนะแต่ว่า ถ้าพลังงานมันไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะเพราะนี่คือการทำนายดวงโดยกว้างเนาะ เออคิดซะว่านี่ไม่ใช่เรื่องของเรื่องราวของคุณนะคะ จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการเลือกของเรา การเลือกของคุณ กรรมคือตัวที่กำหนดทุกอย่างนะคะกรรมมุนาวัตติโลโก ไม่มีใครปฏิเสธกรรมได้ เพราะฉะนั้นไพ่เพียงแค่สิบกว่าใบหรือกระดาษเพียงแค่สิบกว่าใบ มันไม่สามารถตัดสินชีวิตของคุณได้ทั้งหมดเนาะ อันนี้เป็นแค่เรื่องราวในช่วงหนึ่งของชีวิตนะคะอย่าไปซีเรียสเนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปในเดือนถัดไปเนาะแม่หมอจะมาอัปเดตให้แบบนี้ในทุกๆเดือนนะคะ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้เนาะเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วย และแม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะคะ ก็จะขอจบคำทำนายดวงความรักของชาวราศีธนูประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ